แต่ว่าไอ้สาวเดชนี่มีแต่คนขาวๆงามๆเด้ เห็นป่ะ เออ ทำไมสั่นวะ กันผมว่าแกล้งสยามว่าอยากกลับบ้านอ่ะ สาวเดชเนี่ย
อาหารทะเลดองตรงร้านนี้ค่ะ เด็ดสุดในอำเภอเดชอุดมร้านเจ๊น้ำคนสวยค่ะ วันนี้เจ้าของร้านอยู่อยู่เด้อพี่น้องเฮ้
สวัสดีค่ะ
มาซิมมาซิมหอมหนูเลยเบิ่งเนี่ยขายดีจนเหมือนมาบ่ทันขนาดหนูมาทุ่มเดียวเลยนี่แปลว่าขายเบอร์แต่หกโมงครึ่งเอ้ยคือเฮ็ดมาหน่อยแท้
มันหมดมาห้าตัวเลยนะ
มันหมด เอายางละเอายางละเอายางละนิดร่วมกัน อันนี้อะไรพี่
อันนี้แมงกะพรุน
แมงกะพรุน
แมงกะพรุน
แมงกะพรุนไทยหรือต่างประเทศก่อน
เบิ่งของเราบ่มีตอนหน่อยเด้อครับมีแต่ตอนใหญ่ๆพุ่น
ของไทยค่ะ มันเป็นแมงกะพรุนจืดนะ มันอย่างแบบกรุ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 บเลยเด้
บอกดังๆเลยค่ะบริใส่ไม้
โอ้ย ให้เยอะๆเลย
โอ้ขอบคุณค่ะ
ให้ให้เฉยๆนะ โปรโมทให้
โอ้
ไปกินแซ่บ
ตั้งใจมาอุดหนุนให้ฟรีเฉยเลย
ร้านอยู่ตรงไหนร้านอยู่ตรงไหน
อย่าใส่เยอะเดี๋ยวตักยาก
ๆร้านอยู่ตรงไหน ตรงข้ามร้านขนมจีนปากใต้เลย
ตรงข้ามร้านขนมจีนปักใต้นะครับเนาะ
ถ้าไผมา มาใกล้ๆเดี๋ยวบ่ได้ยินบ่ได้ติดไมค์หนูเอาคอย เพราะว่าหนูไปหนูไปสีดปากมามันเจ็บปากมันเอาแห้งบ่ได้
ไปแซลมอน
อันเขามาในงานกาชาดแม่นบ่เจ้าย่างหาร้านข้าวปุ้นขนมจีนปักใต้นั่นแล้วเจ้าก็สิเห็นร้านทะเลดองนี่เลยร้านนี้ร้านเดียวที่แซ่บที่สุด ถ้าเจ้าไปซื้อร้านอื่นก็สิบ่แซ่บส่ำร้านนี้บอกเลย เด็ดสุดแล้ว
เอาแซลมอน
มึงเนี่ย
ทั้งหมดเลย
ขายดีแฮง
เบิร์ด
แซลมอน เบิด แต่ก็ยังมีแอบเหลือให้เราได้ชิมอยู่สองสามชิ้น ขายดีแห้งค่ะ
เขากล่องเลยเขากล่องเอาปู
ปู
ปูปูเอา
ปูก็ไข่นะ ดูดูดู มีแต่ไข่นะ ดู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  อืม แล้วก็ราคาไม่แพงถือเงินมากแค่โทษนะคะ หนึ่งร้อยบาท คุณก็ได้กิน
ได้สองอย่างค่ะ
รถนายสองอย่างพร้อม มันก็สิถือแท้ถือแล้วได้ปูไข่นำบ่แม่นว่าปูแบบ มีแต่ตัวผู้นะ นี่ปูไข่ปูแม่ และสิบอกว่าของดีค่ะ ถ้าเจน้ำได้ทำ เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ บอกเลย ที่หนึ่งที่หนึ่ง สโลแกนเฮาสมฐานะเหมือนเดิม
เดี๋ยวไปชิมเลยบอก แกะใหม่แกะใหม่
นี่
แม่เอาน้ำจิ้มมาเนี่ยแค่น้ำจิ้มร้านเลย
ใช่
แม่เอากระปุกน้ำจิ้มมาเนี่ย แม่
เดี๋ยว
เฮ็ดบ่ได้
เอาน้ำจิ้มมา
หนูคือบ่มีพลัง
นี่เอากระปุกมาเลยถ่ายคลิปอยู่ อันนี้อันนี้ปูหมา กระปุกใหญ่มาเลยตักลาด
โอ้ยไม่สิยกได้
นี่นะนี่นี่นี่ แม่ค้า นี่ไง
นี่ โอ้เบิ่งแน่พี่น้องน้ำจิ้มก็เป็นกระปุกแบบไง
ลาดให้เลยบ่ครับ
เออ ราดเลย
น้ำลายแตก
อือหือ น้ำลายนู้เฮีย นี่ขอบคุณค่ะ ปกติจักบาทค่ะนี่ ถ้าเต็มขนาดนี้ หลายร้อยนะ แต่วันนี้ได้กินฟรีนะ เพราะว่ามาทีหลัง มาทีหลัง แบบเขาเรียกว่า
มันหมดแล้วอ่ะมันหมดแล้ว
เขาเขาเรียกว่าปลอบใจลูกค้าไงแม่ค้าบ่ขายเดียวนี่ เพราะว่ามันเบิดแล้วถ้าซื้อมื้ออื่นไม่ได้ วันนี้ต้องได้กิน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปอวดพี่ตั้มหำตรงกับพี่เก่งว่าพี่เดชเรามีทะเลดองที่อร่อยและสดมาก ขอบคุณพี่น้ำคนสวยจ้า เดี๋ยวไปอวดกันเนอะ ขอตะเกียบอีก ขอตะเกียบอีก
เอาอันน้ำจิ้มตัวนี้ไม่นำที่ไหน เอาแข็ง
โอ้จะถือยังไงก่อน
เบิ่งตักเสร็จเต็มก็ได้แม่เอาตักมาใส่
อืม เซียมอน อืม หอมอร่อยมาก อืมหอย อืม อืม
เอาเนี่ยเอา
ฟินฉ่ำมาก แบบแซ่บ ปูปู อืม เปรียบ ยั่วมากเลยอ่ะ
สวัสดีค่ะ กินกินกิน
ฉ่ำมาก
ว่าจะจับปู
ค่ะ เดี๋ยวให้อายจิ้มกัน
ไปเดิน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 ได้เลยเลยฮะ
เอ้า โอ้ให้อายจิ้มก่อน
ยังไม่ชิมหมดเลยเหรอ
นี่ของเด็ดด้วยนี่
เดทป่ะนี่
เด็ดเด็ดเลย
ฮอเดทแล้วป่ะนี่
พ่อเด็ด
เดชอุดม
ร้านอะไรร้าน
เอาตะเกียบ
ร้านร้านร้านเจ๊น้ำเหรอ
ร้าน ร้านพี่น้ำ ร้านพี่น้ำทะเลดอง นะครับนะ
อาชิมดู
จิ้มดูจิ้มดูจิ้มดู
แต่เป็นเก่งสยามนะครับ
เอาบะแมนบะแมนอันนี้ ไหนไหน ครับ ซิมของไหนก่อนนี่
ไปแม่ไปแม่กล้อง
อร่อยโอโบ
โอโม
โอโบน้อง
มาเตี้ยบังกะโบเร็ว
โอโบซิมเลยนะน้อง
ร้านเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าชิมให้หน่อยได้ไหม
เอ้ยไอ้
แซ่บแซ่บ
ตัวนี้ตัวนี้
บอก
อร่อยอร่อย
บ่ได้ขาย
บอกโอโบซิมซิมเอื่อยเนี่ย
โอโบอ่ะโอโบชิมไม่หน่อย
จิ้มจิ้ม
อ่ะชิมไม่หน่อยชิมไม่หน่อยอ่ะชิมไม่หน่อยเอาโอโบเอา
โอโบซิมเอื่อย
ชิมเลยชิมเลยดู
ซิมเอื่อยบอซิมเอื่อยดู
บ่ได้
เนี่ยเนี่ย
โอ้ยมึงเด้อบัดนี้
อันไหนมา เออ
มือสั่น
อย่าบังลิ้นโอ้ย
เดี๋ยวอยาก
ดูดแนวไหนดูดแนวไหนบ่
กระเป๋า ระวังกันถือกระเป๋ากู ระวังถือกระเป๋ากู
หันหน้าไปหาไงแล้วมันลิ้นแนวไหน
เดี๋ยวอยากเบิ่ง
แนมหนาใหญ่
แนมหนา
บางครั้งนี่บ่แนมหนาเนี่ยคุยนี่
ได้ขอ
มึงแนมหนา มึงแนมหนาใหญ่แล้วเนี่ย
ขอนี่แม่
แนมหนาใหญ่แล้ว
แต่บ่
เลยขอเปลือกมันนี่แม่
ยังนี่
ร้านเดียวกันค่ะ
ยังนี่
คือ พี่คนสวยๆคือพนักงานของร้านนะคะ พนักงานร้านนี่คือคัดเกรดหน้าตาจ้ะ คัดไซส์นมเลยล้วนๆผิวต้องขาวนมต้องฟูรูต้องฟิต
บ่มีผัวเด้
แมน
บ่มีผัวเด้
เบิ้งเบิ้งอ่านหอยกล้องแพนไป
เป็นยังไง
ตั้งใจ ตะเกียบน่ะตะเกียบตั้งปลาแซลมอนอยู่ตะวันตาโฟกัสนมโอเคใครมาอย่าลืมแวะเด้อเดี๋ยวเราเดินกินต่อไป
เดี๋ยวเดินไปกินไปแหละเออเดินไปกินไป
บ้านเฮามันก็ส่ำบ้านเฮาเนี่ยล่ะ ฝันสูงหลาย มันก็แทบสิเป็นไปบ่ได้เลย เป็นไทบ้าน อยู่ง่ายกินง่าย บ่เดือดร้อนไผแบบนี้ล่ะ
กินข้าวปุ้นน้ำยาปลาค่ะ
บ่อยแห้ง
สีดปากไม่ไหมมันเจ็บปาก มันบอกแห้งหมดใดไม่ก็ลืมบ่ได้ใส่ไม่อีกแล้ว
มากับไผครับมื้อนี้มากับไผ
มากับคนดังคือเก่าค่ะ ยังเรียนเรียนรู้งานใกล้ต่ำอยู่ค่ะช่วงนี้ไอ้ต่ำคำโตกับพี่เก่งสยามค่ะ
ไอ้กระปุ่น เขากินจังไงก่อน
บ่แม่ ใส่ซ้อนไอ้
เขาใส่ซ้อน
โทษเด้อโทษเด้อใส่ซ้อนบ่ นึกว่ามันหลอดดูดเอา
ขอบคุณงานกาชาดบรรยากาศโคตรได้ค่ะพี่น้องแซ่บหมู่หลายกินยังก็แซ่บค่ะ
อันนี้น้ำยายังนี่ครับ
ต้นนี้น้ำยาลูกว่าอาจจะเป็นน้ำยาไต่
มันเหมือนมันเหมือนน้ำยา
เหลือง
กะทิปู
แต่ว่าไอ้สาวเดทนี่มีแต่คนขาวๆงามๆเลย
เห็นป่ะ
เออ
ทำไมกันวะ
จนผมว่าเก่งสยามมาอยากกลับบ้านอ่ะ
สาวเดชเนี่ยงามที่สุดแล้วสาวอุบลน่ะ
อืมพักแบบไรค่ะ
มาตรฐาน
บุฟเฟ่ผักครับ
บุฟเฟ่พักบุฟเฟ่พัก
อยากได้อยากได้อยากได้พริกไหมเอาพริกในนั้นน่ะเออนั่นละละเออของแท้ของแท้
อันนึกอยากได้น้ำแดงๆฟังนั้นป้าอีกนะคะ
น้ำแดงๆวะ
นี่น้ำแดงๆติดจาน
อันนี้น้ำยากะทิ
มาทานบ่ทำใจอยู่
เป็นจังไงครับแซ่บบ่
กำลังเด็ดผัก ถ้าได้กิน
ถ้าเป็นสมัยตะกี้เหยียบทิ่มมาได้ พากิตัว
อ๋อ
โอ้พอกีตู
ตามก็ท่าน
อีตู
บ่ซื้อผู้สาวเก่าเฮา
โอ
ซื้อตู้ เฮาสั่ง
ต้องเรียนสูตรนี้ดิ
ผู้สาวเก่า
เข้ามาอ้ายดังหย่อนคลิปนี้เห็นบ่
ไอ้อีตูนี่วะ
อืม อืมอีบ่ดี
ดูดิ
อืม
เบิ่งเส้น
ดูครับ
ดูเส้นดูเส้น อืม
แซ่บปาก
แซ่บบ่ เจ้าก็บ่เจ้าต้องถามว่าแซ่บแห้งบ่บ่แซ่บปากมันต้องตบมุกกันแบบนี้แหม ต่อไปถ่ายคลิปนุกก็จะปากสวยแหละเวลากิน
ขอขอนี่เลยเด้อ
อืม
มันจะสอบดิ
อืม
อืมแซ่บแห้ง
แซ่บไหมครับ
เบิ่งพี่ออยกินแห้งแซ่บ อ้ายจงให้หยังพ่อกระเทิน
ใช่ไหม
เนี่ยเทมาเลย
โอ้ย เด็ดกินเด็ดกินเบิดเหงาเลย
ก็จะเอาเหงาอยู่เหงาเนี่ย
แบบ อืม
เป็นยังไงครับไอ้ตั้ม
แซ่บครับ ขอบคุณ ขนมจีน
ระหว่างข้าวปุ้นกับสาวเดชอันไหนแซ่บกว่ากันนะพี่
ทั้งสองครับโอ้ยไอ้ข้าวปุ้นข้าวปุ้นข้าวปุ้น
เอ้ย
ผมมาตั้งในกินอยู่สาวเดช อื้อหือ
โอ้ยอายแล้วใส่บักพริกอายบักพริกเผ็ดเด้อบักพริกตัวเอง
โอ้ยใส่บักพริก
มาเลยพี่น้องเด้อ ท่านได้ซิมอยู่
มาเบิงมาเบิงทำยังยังไม่ปลาเผ็ดอยู่
คุณสาว
ขอบคุณสาว อ่ะมาดูทางนันทพรครับ
อืม ข้าวปุ้นผักหลายๆอืม
โอ้ยคำใหญ่แต่แสบแห้ง
แซ่บ แต่แต่สมัยแต่หน่อยตัวใหญ่พอได้กินข้าวปุ้นน้ำยำกาสาดนี่แหละ
สุดยอดอืม งานการผ่านเนี่ย
เออสุดยอด
มาเราต้องได้กินข้าวปุ้น ห้ามพลาด
มาแต่เว้นว่ามาแต่เว้นว่าหันบ่มีหม่องนั่งโต๊ะเต็ม
แซ่บ
เต็มบ่
เต็มแม่
เออแม่น คนหลาย มีหมองนั่งมีแต่หมองแลน
<laughs> มีแต่หม่องแล่น
แซ่บแห้ง
อืม โอ้ยเบิ่งบักพริกครับอ้อยแสงสินใส่บักพริก
อืม แซ่บเด้ พริกไอ้ขั่วก็จะหอม
อ๋อกินโซ่พี่น้องมั้งเอ้า
เนี่ย เนี่ย ในการขนาด
มันเข้ากันบ่จังเนาะ
มันบ่เฮาบ่ใส่พริกไง
อืม
เพราะว่าเวลาเราสิกินพริกอย่างเงี้ยสิฮะ
อื
อืม
ม
เอากินนะ
เออ
เก่งสยามครับเป็นจังไดครับ
แบบ
อืม
ของดีมากเลย มักมองว่าผักหลายๆเนี่ย
อืม
อืม
มื้อนี้ผู้ใดมา
บ่มีคอนนะมื้อนี้มื้อนี้มีคอนเสิร์ตบ่
บ่มื้ออื่นไอ้ปู่พงศิษฐ์มา
บ่มีบ่มี มือแรกปุ๊บวงศิษย์
หันกล่องไปแป๊บเดียวนู้นสิกินเบิร์ละค่ะ
โอ้ยเพิ่นน่ะครับ
เบิ่นแม่เบิ่นแม่น่ะ
เบิ้ลได้บ่
อืมเอามาว่ากันเลยด้วยอืมเอาเบิ่นมาอืม
เอาเบิ้ลครับเบิ้ลเบิ้ล
อืมอืม
สุดยอด เดี๋ยวมีเบิร์นสองค่ะพี่น้อง ส่งในช่วงงานกาชาด มีทุกจังหวัด อย่าลืมไปกินข้าวปุ้นเศร้างานกาชาดพี่น้อง ลองเบิ่งค่ะหมูหลายๆแซ่บแน่นอนไปผู้เดียวก็กินได้เพราะว่า โต๊ะล้นทุกที่ทุกจังหวัดค่ะ
แม่น
แซ่บแห้งแซ่บแห้ง
แฟนมึงอยู่บ่
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบรรยากาศร้านอื่นๆตอนนี้ขออนุญาตลุยต่อค่ะ
อื้อหือ ไอ้ตำเบิ้ลบ่ครับ
เอาบ่บ่ เดี๋ยวสั่งเพิ่มเลย
บ่เบิ่นมันบ่แม่นแนวเบิ่น
โอเคละโอเคละ
เต็มห้านอยู่หรอก เต็มห้านอยู่